สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาส สัมผัสปืนกระบอกนี้กระบอกที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะครับ นั่นก็คือ Bul SAS2 นะครับ Ultralight นะครับพอดีเป็นปืนของสุภาพสตรีที่เคารพท่านหนึ่งได้นำมาให้ผมลองได้ทำการลองทดสอบยิงดูนะครับ ก็ไม่ได้จะมารีวิวอะไรนะครับเพราะคิดว่าคงมีคนรีวิวกันไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าผมก็อยากเอามาให้ชม แล้วก็ เผื่อบางท่านนะครับที่กำลังคิดจะซื้อปืนรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ จะได้นำไปช่วยในการ ตัดสินใจได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู นะครับรายละเอียดคร่าวๆก่อนแต่ว่าก่อนอื่นนะครับขออนุญาต ตรวจปืนดูก่อนนะครับ โอเคเคลียร์นะครับ ลองดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ลำกล้องสวยงามมากนะครับ ระบบ 1911 หรือ 2011 นะครับ มั่นใจในความเฉียบคมของไกนะครับ ได้ 100% นะครับพอดีเพิ่งยิงมานะครับเหมือนมันจะ เลอะน้ำมันนิดนึงพอดีผมเพิ่งล้างนะครับ ได้ทดสอบการยิงสั้นๆนะครับ ศูนย์ที่ให้มานะครับศูนย์หลังปรับได้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ สูงต่ำนะครับ ศูนย์หน้านะครับ ที่ให้มาเป็นศูนย์ไฟเบอร์นะครับ น้ำหนักนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเบานะครับน้ำหนัก น่าจะประมาณสัก 7-8 ขีดได้เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบดูกันกับ Glock นะครับ Glock 19 ที่ผมมีอยู่นะครับ ว่าน้ำหนักตัวเปล่าถ้าเราจะพกนะครับถ้าเราจะพกพานะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อนนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าพร้อมแมกกาซีนนะครับ อยู่ที่ 712 กรัมนะครับ ก็คือประมาณ 7 ขีดกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราดู Glock นะครับ ดู Glock ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตตรวจปืนเช่นกันนะครับ โอเค ปืนปลอดภัยนะครับ Glock นะครับ น้ำหนักตัวเปล่า พร้อมแมกกาซีนนะครับ Bul อยู่ที่ 712 กรัมนะครับ ส่วน Glock 19 นะครับ อยู่ที่ 693 กรัมนะครับ ต่างกันนิดเดียวนะครับ ต่างกันนิดเดียว 693 และ 712 นะครับ อยู่ประมาณ 10 กว่ากรัม 20 กรัม ราวๆนั้นนะครับส่วนมิติของปืนนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ เรื่องน้ำหนักนะครับ คิดว่าคงไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกันเลยถ้าใครที่เคยพก Glock 19 แล้วจะมาพก Bul ตัวนี้นะครับ มิติแทบไม่ต่างกันเลยนะครับน้ำหนักก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ มาพูดถึงความจุนะครับ Glock 19 อยู่ที่ 15 นัดนะครับ บวก 2 นะครับ 17 นัด ถ้าขึ้นลำนะครับ 1 นัดในรังเพลิง ก็เป็น 18 นัดนะครับส่วน Bul นะครับ อยู่ที่ 19 นัด ถ้าพร้อมอยู่ในรังเพลิงก็เป็น 20 นัดนะครับ ถือว่าเหลือเฟือเลยทีเดียว ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ ท่านใดชอบแบบเข็มพุ่ง การดูแลรักษา ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ อย่างที่เรารู้กันของ Glock ก็เลือก Glock ได้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ที่ชอบแบบ 1911 แบบ 2011 นะครับ ผมว่า Bul ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะส่วนตัวผมเองนะครับ ชอบปืนที่เป็นแนวนี้นะครับ ก็คือลำกล้องสั้นนะครับ ลำกล้องสั้นนะครับ ให้ความคล่องตัว ส่วนด้ามให้มาแบบเต็มๆแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นมิติใหม่ของการออกแบบปืนสมัยนี้หรือเปล่าที่ ทำลำกล้องสั้น แล้วก็ทำด้ามยาวออกมาเป็น full size แบบนี้นะครับ อันนี้คือ full size แบบเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าหลังๆมีปืนแนวนี้ออกมาเยอะมากนะครับ Glock เองก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Glock 19X Glock 45 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือลำกล้อง สั้นลงมานะครับ แล้วก็ด้าม full size งานสวยงามใช้ได้เลยนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะลองถอดดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูส่วนของลำกล้องกันนะครับ แบบชัดๆนะครับ ไม่มีสมอล็อกเข็มนะครับ ให้ดูลำกล้องชัดๆนะครับ ลองดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยว ไปดูคลิป ทดสอบการยิงกันดูนะครับ